อ่ะก็จบไป ศูนย์ศูนย์ นะครับผมระหว่างอาร์เซนอลกับแมนยูไนเต็ดฮะทำอะไรกันไม่ได้นะครับก็แบ่งกันไปทีมละ หนึ่งคะแนนนะก็ต้องบอกว่าเป็นฟอร์มที่ไม่รู้สิผมรู้สึกว่าน่าผิดหวังของแมนยูไนเต็ดนะฮะโดยเฉพาะเรื่องเกมรุกในการจบสกอร์เนี่ยมีโอกาสนะแต่ก็ทำไม่ได้นะครับผมก็ต้องบอกว่าทั้งเกมนี้ อ่าตัวผู้เล่นวันนี้โซชาเนี่ยก็ ใส่ตัวที่คิดว่าน่าจะดีที่สุดแหละมา สี่ สอง สาม หนึ่ง เด เค อาร์ ลินเดเลิฟ แม็กควาย วันบิซาก้า ลูกชอ เฟส แม็กคอม บ็อกบา บรูโน่นะครับผมแล้วก็มี คาวานี่หน้าเป้าแรดฟอร์ด เล่นทางขวานะครับผมก็เกมในครึ่งแรกแมนยูครองบอลได้เยอะแต่ว่าหาโอกาสจบได้ก็ไม่ได้มากสักเท่าไหร่ถามว่ามีโอกาสไหมมีแต่ว่าก็ไม่เฉียบคมมากพอไม่ว่าจะเป็นลูกยิงของบรูโน่ เฟร์นันเดสที่แปรออกไปนะฮะลูกยิงของเฟสที่พอได้ลุ้นอยู่แต่ก็โดนปัดนะฮะแล้วก็ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยเองเนี่ยก็มีโอกาสสวนกลับมาในประมาณครั้งสองครั้งในครึ่งแรกครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบยิงแบบจ่อๆนะฮะแต่พอมาในครึ่งหลังเนี่ยอาร์เซนอลเปลี่ยนผู้เล่นคนเดียวเลยนะเปลี่ยนผู้เล่นคนแรกนั่นคือวิลเลียนครับลงมาแทนกาเบรียลมาติเนลลี่ฮะโอ้โหต้องบอกว่าเห็นผลดีกับอาร์เซนอลเลยเพราะว่าเกมทางฝั่ง ซ้ายของอาร์เซนอลเนี่ยดู ดูแบบไหลลื่นขึ้นมาทันตาเลยแล้วนักเตะของอาร์เซนอลเนี่ยเข้าบอลบีบพื้นที่ได้เร็วแล้วก็ได้สูงมากกว่าครึ่งแรกเยอะขึ้นฮะทำให้ครึ่งหลังเนี่ยเริ่มต้นขึ้นมาอาร์เซนอลเนี่ยรัวใส่แมนยูฮะ โอ้โหต้องบอกว่าเกือบโดนหลายลูกมากนะยังดีที่แบบว่าบางลูกคือกองหลังแมนยูก็หลวมสกัดกันแบบหลวมๆด้วยนะ อ่าอย่างลูกยิงของวิลเลียนใช่ไหม ก็โดนอ่าวันบิสก้าสกัดไว้ได้แบบบุดหวิดพอดีลูกยิงของใครวะเออคนนึงที่โดนอ่าแฮร์รี่แม็กควายสกัดไว้ได้ฮะนั่นก็อีกลูกหนึ่ง คือเกมมันเป็นโมเมนตัมสวนกันไปสวนกันมาในครึ่งหลังนะอ่ะแมนยูถามว่ามีโอกาสไหมก็มีคาวานี่ก็มีโอกาสหลายครั้งแต่ว่าก็ คือไม่รู้ว่าเพราะโดนดาวิดลุยจำตามประกบติดหรือเปล่าก็ยิงไม่ถนัดฮะคือมีโอกาสแหละแต่ว่าก็ยิงออกไปยิงถากเสาออกไปหลายลูกประมาณ สองสาม ลูกด้วยซ้ำอ่ะเอดิสันคาวานี่นะฮะ ส่วน เกมรับของแมนยูอย่างที่บอกต้นครึ่งหลังก็โดนแล้วประมาณช่วงกลางครึ่งหลังก็เกือบโดนอีกอ่ามีโดนแบบไอ้เจ้าสมิธโลได้ยิงยังดีที่ เด เค อาร์ เซฟเอาไว้ได้ครับวันนี้กองหลังของแมนยูก็ไม่ได้ถือว่าเล่นดีอะไรมากมายก็พอโดนแบบความเร็วของอาร์เซนอลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางฝั่ง ซ้ายเนี่ยพอวิลเลียนมาเนี่ยโดนชัดเจนเลยวันวิซาก้าเนี่ยโดนหลายดอกเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ด้านขวานี่เขาก็ขึ้นมานานๆทีแต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยเน้นจ่ายบอลเร็วแล้วบางทีสวนกลับเร็วแป๊บเดียวถึงหน้ากรอบเขตโทษแมนยูแล้วก็ถือว่ายังยังถือว่ารอดรอดไปได้นะสำหรับแมนยูในวันนี้จริงๆอ่ะแมนยูมีโอกาสก็อย่างที่บอกโอกาสของคาวานี่หลายครั้งนะแต่ว่ายิงยิงพลาดไปเองแหละ จริงๆนะผมก็คิดอยู่ว่า บางทีเนี่ยแรดฟอร์ดเนี่ยเล่นในเกมนี้จริงๆแรดฟอร์ดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่โชว์ฟอร์มน่าผิดหวังนะในในสายตาของผมในวันนี้นะ คือ มีโอกาสได้บอลบางทีบางจังหวะเนี่ยตัดแมนยูตัดบอลได้พาบอลลุกแรดฟอร์ดวิ่งไปเหมือนแบบเหมือนจะดีแต่ว่าแบบจับบอลยาวไปเสียบอลง่ายแล้วก็ไปดึงบอลอยู่กับตัวนานมากเกินไปนะครับผมก็ทำให้เสียโอกาสหลายๆครั้งนะบางทีผมผมเลยมองว่าแรดฟอร์ดเนี่ยบางทีไม่ได้เหมาะกับการเล่นทาง ด้านขวาน่าจะไปอยู่ซ้ายมากกว่า นะ ก็ลองดูดิพอเอากรีนวูดลงมาแทน ไอ้เจ้ามาคัตแรดฟอร์ดในครึ่งหลังนะก็เกมทางด้านขวาเนี่ยดูดูมีประโยชน์มากขึ้นกรีนวูดได้บอลเก็บบอลได้แล้วก็เปิดบอลเข้ามาลุ้นในกรอบเขตโทษซึ่งต่างจากแรดฟอร์ดเลยแรดฟอร์ดวันนี้ ทำให้บอลเนี่ยช้าเสียจังหวะไปแล้วก็ คือตัวเองไม่วิ่งหาพื้นที่แล้วก็จับบอลคือไม่ไม่ดีอ่ะสำหรับมาคัตแรดฟอร์ดในในวันนี้นะฮะ ก็นะก็ถือว่า ก็ได้มาหนึ่งคะแนนนะวันนี้ก็ได้มาเพิ่มอีกหนึ่งแต้ม ก็ตามหลังแมนซิตี้เขา สามคะแนนด้วยกันแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอดูตารางคะแนนก่อนตอนนี้อ่ะเดี๋ยวดูตารางคะแนนแป๊บ เซ็ง เซ็งแผงเกมรุกของแมนยูจบสกอร์แบบ ห่วยแตกอะวันนี้อืมมันก็มีโอกาสแต่มันทำ ทำไม่ได้เองอ่ะเออ อ่ะก็ตารางคะแนนนะครับผมก็แมนซิตี้นำไปที่หนึ่งครับมีสี่สิบสี่คะแนนเตะน้อยกว่าเพื่อนๆอยู่ด้วยนะอยู่หนึ่งเกมครับแมนยูเตะไปยี่สิบเอ็ดแล้วนะตอนนี้มีสี่สิบเอ็ดคะแนนตามหลังแมนซิสามแต้ม เลสเตอร์อยู่ที่สามครับมีสามสิบเก้าพรุ่งนี้ถ้าเลสเตอร์ชนะลีดได้เลสเตอร์จะแซงขึ้นที่สองแมนยูจะร่วงมาอยู่ที่สามแล้วก็ที่สี่เป็นลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลเจอกับเวสต์แฮมที่อยู่อันดับห้าครับถ้าลิเวอร์พูลชนะได้ลิเวอร์พูลจะทำแต้มไล่จี้แมนยูเหลืออยู่แค่หนึ่งคะแนนครับแต่ถ้าลิเวอร์พูลแพ้เวสต์แฮมจะทำแต้มแซงลิเวอร์พูลขึ้นมาแล้วก็เบียดลิเวอร์พูลลงไปอยู่ที่ห้าแทนนะครับผมก็ถือว่า อันดับเนี่ยเป็นใจให้กับ แมนซิตี้อย่างยิ่งเลยนะแมนซิตี้ชนะปุ๊บทีมที่อยู่ข้างล่างก็ตัดแต้มกันเองนะฮะสะดุดกันไปสะดุดกันมาก็คงจะเป็นแมนซิตี้ที่มีโอกาสที่จะนำแบบม้วนเดียวจบก็เป็นได้นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ต้องบอกว่า แมนซินี่แม่ง ค่อนข้างเคี่ยวพอสมควรนะ ยิงได้แล้วบางทีไม่ยิงเพิ่มก็ได้แต่ว่าเน้นรักษาผลสกอร์ที่ เก็บสามแต้มไว้ให้ได้ก่อนนะครับผม เออมาทักทายกันคุณอรุณบอกดีแล้วที่ไม่แพ้สวัสดีคุณพัฒน์คุณประกาศิษย์บอกว่าเสมอไม่แต่ไม่จืดนะครับอืมก็จริงๆอ่ะไม่ไม่ได้น่าเบื่อนะครับผมเกมนี้แต่ว่ามันน่าเซ็งตรงที่แมนยูเนี่ยจังหวะจบสกอร์ในกรอบเขตโทษเนี่ยไม่ค่อยคมสักเท่าไหร่ในวันนี้นะ มาซิยาวเล่นดีก็อืมก็วันนี้ก็ถือว่ามีประโยชน์มากกว่าเดิมๆที่เคยเล่นนะละกันเนาะ นัดที่แล้วแพ้ในบ้านนัดนี้เสมอนอกบ้านนัดหน้าเราจะชนะไปด้วยกันนะฮะนัดหน้าแมนยูเจอใคร นัดย่านัดหน้าแมนยูเล่นในบ้านเจอซัมตันก็ไม่ง่ายนะฮะ แม็กควายกับวันบิซาก้าหน่อยครับการวิ่งของมาซิยาแม่งขี้เกียจมากอืมก็ แมนยูผมว่า ตอนนี้แรชฟอร์ดไม่ควรจะไปเล่นทางด้านขวาละคือต้องหาปีกขวาคนใหม่มาอ่ากรีนวูดก็เล่นได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าแมนยูต้องหาปีกขวาต้องหาหน้าขวามาคนใหม่เพราะแรชฟอร์ดนี่ดูไม่มีประโยชน์เลยเวลาไปอยู่ทางด้านขวานะ ต้องมาเล่นทางด้านซ้ายส่วนมาซิยาวก็ ก็ลองไปคิดดูเองแล้วกันว่าจะเล่นซ้ายหรือเล่นหน้าเพราะว่าตอนนี้ก็ดูไม่มีประโยชน์พอๆกันนะ คุณอรุณบอกว่านันหน้าโซชาบอกว่ามาเที่ยวไม่ได้มาเล่นๆนะเราจะชนะ ก็เจอสามตันไม่รู้จะชนะได้หรือเปล่านะ ยากเหมือนกัน ในสายตาทีมแมนยูเฟสเล่นดีกว่าทุกคนครับวิ่งตัดเกมอ่ะก็ถือว่าเฟสเล่นใช้ได้นะวันนี้เลยใช้โอเคเลย เชียงรายท่าเรือ เอ็น บี ที ครับ เกมลุกหายเมื่อมีมาเซียในสนามแมนยูคืนฟอร์ม แมนยูก็ไม่ได้คืนฟอร์มหรอกก็ต้องชมอาร์เซนอลด้วยเขาก็ก็ก็เล่นดี อาร์เซนอลฟอร์มดีนะครับผมอืมต้องชมอาร์เซนอลบ้าง มาเซียไม่เคยพึ่งพาได้เลยก็ เซ็งๆว่ะวันนี้ ไปดีกว่าเซ็งเว้ยวันนี้โอเคครับ